สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันหกสิบสี่ นั่นเอง ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์และคอมเมนต์ใน channel นะคะ เราลองไปอัปเดตสถานการณ์นะคะ โดยภาพรวมในเดือนสิงหาคมกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราไปดู energy ของชาวธาตุดินในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอทราบ energy ของชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร Queen of Cups Page of Wands และ The Moon นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับใน energy ของชาวธาตุดินเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเป็น energy ของคนที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเป็น Queen of Cups นะคะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนะคะ หรือว่าคือเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานกับในเรื่องของความรักเนอะบางครั้งคุณก็รักโดยไม่มีเงื่อนไขเลย คือรักใครก็รักจริง แล้วก็แบบเหมือนกับทุ่มเทนะคะ ค่อนข้างทุ่มเท แล้วก็เอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของ passion คุณก็มีให้กับเขาอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวล ความหวาดระแวงเข้ามาอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะ มีในเรื่องของระยะทางนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่น มีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีในเรื่องของ คนใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาขอโอกาสคุณในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เราไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้าง energy ตัวตน ความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นของชาวธาตุดินเขาเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Cups Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Devil เอาละในส่วนของเขาคนนั้นเนี่ยนะคะ คือเหมือน เหมือนเขาเคยที่จะแบบดูเหินห่างจากคุณนะคะ หรือว่าเคยเดินจากคุณไปนะ แล้วก็อาจจะแบบหันหลังให้คุณ หรือว่าเป็นลักษณะที่แบบความไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ได้ แล้วอาจจะมีการห่างกันสักพัก หรือว่ามีการเดินไปเลยก็ตามเนี่ยนะคะ แต่จู่ๆเขาก็กลับมาขอโอกาสความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เหมือนกับเขาแบบว่าอยากที่จะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ อยากที่จะมีความรู้สึกที่มันมั่นคงมากกว่านี้นะคะ แล้วก็แบบว่าเหมือนมีความรู้สึกดีๆเนาะ หรือจะเรียกว่าถ้าเกิดเขาคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เดินห่างจากคุณไปหรือว่าเอ่อเหินห่างจากคุณไปอ่ะเขาอยากจะขอโอกาสคุณนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ เพราะอะไร เพราะว่าเขายังตัดไม่ขาดกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่ายังขาดคุณไม่ได้นะคะ The Devil เขามีความรู้สึกว่า คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขาแล้วเขาอยากเริ่มต้นกับคุณในความรักที่มั่นคงเนาะ เอ่อ energy ที่โดดเด่นไปอยู่ที่ธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์โดยเฉพาะมังกรนั่นเอง ที่เราลองไปดูนะคะว่า สถานการณ์โดยภาพรวมเป็นอย่างไรนะคะ Five of Pentacle Five of Wands นะคะห้าไม้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสับสนยุ่งเหยิงในหัวใจคุณเหมือนกัน คุณอาจจะค่อนข้างที่จะคิดมากกับเรื่องความสัมพันธ์นี้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันวุ่นวายสับสนไปหมด ปัญหาอุปสรรคก็เยอะรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งระหว่างคุณกับเขา นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีความขัดแย้งที่มันมีจุกจิกวุ่นวาย หรือว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายไปหมดในความสัมพันธ์นะคะ มันดูแบบว่ามัน ยุ่งเหยิงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างยุ่งเหยิง ทีนี้สาเหตุมันอาจจะมีอะไรได้บ้าง มันอาจจะมีสาเหตุจากการที่ มีคนต้องการเล่นเกมกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบ พยายามที่จะมีการ control ความสัมพันธ์นะคะ รวมไปถึงในลักษณะของคนบางคนมีเรื่องของคนเก่าคนใหม่เข้ามานะคะ วนเวียนในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็เลยอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งบึ้งตึงนะคะ สี่ถ้วยการความรู้สึกว่าปิดใจนะคะ ไม่อยากเปิดรับ อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามงอนง้อขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ย พยายามพูดดีแต่อีกคนหนึ่งก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะเปิดใจสักเท่าไหร่ดูบึ้งตึงเย็นชานะคะ แล้วก็แต่ก็เต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายความเซ็งนะคะ อะไรที่มันเหมือน ภายในใจอะนะคะ ภายในใจมันมันเหมือน เต็มไปด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากที่จะ มีกระจิตกระใจนะคะ จะทำอะไรเพราะมันเกิดความเซ็งแล้วมันก็ดูดูมันเฉยๆนะคะ ในอาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็หันมา พิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะว่าโอเคความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหมเนาะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอะไรปัญหาในความสัมพันธ์บ้าง แต่มันก็มีในเรื่องของความผูกพันต่อกันมาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยแบบว่าบางทีก็ตัดไม่ได้หันไปมองแล้วมันก็มีในเรื่องของความผูกพันที่ยังมีอยู่นะคะ จะตัดก็ตัดไม่ขาดอะไรอย่างนี้ แต่ก็อยากที่จะเหมือนกับ ให้คนรักปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างนะคะ คือไม่อยากให้เขาแบบว่าเอ่อเล่นเกมกับความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นลักษณะที่มามาหายหายผุบผุบโผล่โผล่หรือว่าทำตัวแบบ ลึกลับซับซ้อนนะคะ หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นอะไรลับหลังนะคะ เรามีความรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังลับหลังเรา แล้วเราก็รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งนั้นนะคะ เรามีความรู้สึกว่าคิดมาก แล้วเรามีความ กังวลนะคะ เรามีความ เสียใจนะคะ มันมีความเสียใจอยู่เยอะเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าค่อนข้างระดับสิบดาบก็เจ็บปวดกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย บางคนอาจจะถึงขั้นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นลักษณะ มันร่อแร่นะคะ ถ้าหากว่าปล่อยให้คนอื่นนะคะ เข้ามายุ่งเกี่ยวนะคะ กับความสัมพันธ์มากเกินไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยท่ามกลางความเจ็บปวดในหัวใจยังไงก็ตามนะคะ แต่ ชาวธาตุดินเองเนี่ยนะคะ คุณก็มี energy ของความแข็งแกร่งนะ ความที่แบบว่า ภายนอกเราจะต้องเก่ง ภายนอกเราจะต้องเข้มแข็ง แล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้นะคะ Queen of Wands คุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินทำงานให้มากๆ อยากจะก้าวหน้าในเรื่องของการงานอะไรไปเลยนะคะ แล้วก็พยายามไม่แยแส ไม่อยากจะใส่ใจกับในเรื่องของใครคนนั้นมากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นภายนอกของคุณเยี่ยมมากนะคะ คุณคุณแบบยืนอยู่ได้อย่างสง่างามเลยทีเดียว แล้วก็มีเสน่ห์ ที่ใครๆจะหันมาเหลียวมองเนาะ รวมถึงใครคนนั้นด้วยนะคะ ใครคนนั้นเขาอยากที่จะมาขอโอกาสคุณนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่า เขาก็ยังรักคุณอยู่ เขายังตัดไม่ขาด แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าเอออยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มันดูเหมือนหยุดนิ่งไป จบลงไป เงียบหายไปก็ตามนะคะ หรือว่าอะไรที่มัน ทำกันมาหนักหนาสาหัสอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าโอเคมันอยากจะเริ่มต้นใหม่ละ อยากจะให้มันเป็นไปอย่างมั่นคง หรืออย่างน้อยก็โอเคไปอย่างช้าๆก็ยังดี เขาอาจจะอยากที่จะกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในการเริ่มต้นหรือว่าขอที่จะ เป็นลักษณะที่ว่าเออค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะ บางคนอาจจะกลับมาพร้อมกับในเรื่องของ สิ่งดีๆที่จะมอบให้นะคะ ความมีน้ำใจ ความ ความรู้สึกห่วงใย ความอบอ้อมอารี รวมถึงวัตถุสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าโอเคเขาก็ พยายามอย่างดีที่สุดนะนะที่จะมาหยิบยื่นนั่นเอง แต่ตัวคุณเองกลับมีความรู้สึกว่ามัน อาจจะ คิด คิดเยอะไปนะคะ หรือว่าคิดมากแล้วมันมีความรู้สึกก้ำกึ่งว่าเออเราจะ move on ดีไหม เพราะไม่อยากจะกลับไปเจ็บเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความรู้สึกจะ move on แต่ว่า จะ move on ได้ไหม บางคนก็อาจจะได้ แต่บางคนก็อาจจะ move on แต่ตัวหรือเปล่านะคะ คือว่าโอเคตัวเนี่ยมองภายนอกแล้วโอเคเลยนะคะ เอ่อ เป็นเหมือนคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองละนะคะ รอดแล้ว move on แล้ว แต่ว่าในใจน่าจะยังนะคะ เพราะห้าเหรียญหมายถึงว่ายัง จิตใจยังเศร้าหมองอยู่ ยัง move on ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็มีอีโก้พอ มีศักดิ์ศรีพอที่ถ้าหากว่า ถ้ากลับมาแล้วไม่ดีเราก็ จะเดินไปต่อนะคะ ด้วยตัวของเราด้วยด้วยจิตใจที่ยังอาจจะไม่เต็มร้อย หรือว่ายังทิ้งความเศร้า ความน้อยใจ ความที่แบบว่าเคยเคยที่จะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขาอะไรแบบนี้นะคะ เรายังจำได้ถึงวันที่แบบ เราต้องเป็นฝ่ายตามเขา เราต้องดูแลเขา เราทำทุ่มเททุกอย่างอะไรแบบนี้นะคะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้มันเป็นความรู้สึกเป็นหลักนะคะ เป็นความรู้สึกที่บางทีมันมันมันมากเกินไปนะคะ คิดมากไปหรือว่ารักเขามากไปก็คาดหวังมากไปอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เราลองไปดูว่าแล้ว เส้นทางแห่งความรักในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ของชาวธาตุดิน Fear based thinking มีเรื่องของความกลัววิตกกังวลในใจอยู่นะคะ Feminine Divine Feminine แล้วก็ Missing in Silence เนี่ยไม่ว่าจะ ภายนอกจะเข้มแข็งเข้มแข็งอย่างไรก็ตามนะคะ แต่ว่าท่ามกลางความเงียบเมื่อเราอยู่คนเดียว เราคิดถึงเขามากๆนะคะ คิดถึงอยู่ท่ามกลางความเงียบในตอนกลางคืนอะไรแบบเนี้ยเราก็มักจะนอนไม่ค่อยหลับนะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของ energy ที่มีความเป็นคู่อยู่นะคะ ความเป็นคู่ที่แบบว่าส่วนหนึ่งที่หายไป นะคะ Divine Feminine เนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นเป็น ผู้ชายเขาก็คือเป็นผู้หญิงที่เป็นครึ่งหนึ่งของคุณนะคะ เป็นคู่ของคุณ และถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็เป็นของ คู่ของเขานั่นเอง แต่ว่ามันมีความกลัวเกิดขึ้นในใจหลาย ๆ อย่างนะคะ เกิดส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากความคิดน่ะนะคะ ความคิดความเศร้าหมอง การร้องไห้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะนอนร้องไห้บ่อยนะคะ กลางคืนเนี่ย นะ มีความน้อยใจเยอะ กลัวเยอะ วิตกกังวลเยอะนะคะ ความคิดถึง แล้วก็แอบร้องไห้ในความสัมพันธ์นั่นเอง นี่เราลองไปดูนะคะว่า ลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวธาตุดินนะคะ เป็นอย่างไร Eros A kiss to remember Have faith ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากในเรื่องของความคิดความเชื่อนะคะ ถ้าคุณมีความศรัทธานะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อและศรัทธาในสิ่งนั้น เพราะว่า คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนั่นแหละ ซึ่งมันก็อาจจะต้องมีปัญหาอุปสรรคบ้างเนาะ มีทั้งความรักและก็ passion อยู่ในความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มเปี่ยมนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีในเรื่องของความ คิดมากนะคะ เข้ามาวุ่นวายทำให้ความสัมพันธ์หรือคนอื่นอะไรเงี้ยเข้ามามีอิทธิพลนะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ค่อนข้างมีปัญหานะคะ ปัญหาจาก ความวุ่นวายขัดแย้ง แล้วก็ปัญหาจาก <coughs> ความคิด นะคะ ของตัวเองเป็นหลักนั่นเอง คำแนะนำสำหรับ ชาวธาตุดินคืออะไรนะ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะ It's time to take back control of your life. Getting to know each other แล้วก็ make the effort ถ้าคุณคิดว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ เพียงแต่ว่ามันเขาก็โอเคนะคะ เราก็โอเค แล้วมันเพียงแต่ความคิดของเรามันเยอะไป ลองพยายามกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Getting to know each other เนี่ย คุณรู้จักกันมาไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ แต่บางทีเหมือนกับไม่ยังไม่เข้าใจกันมากพอนะคะคุณควรจะเข้าใจในเรื่องของ innermost นะคะ ในจิตใจภายในซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนลึกของหัวใจเนี่ยนะคะ ถ้าคุณอย่างอย่างลึกซึ้งไปถึงหัวใจของเขา เขาก็อย่างลึกซึ้งมาถึงหัวใจของคุณเหมือนกันนะคะ พยายามอย่าเอาอีโก้ขึ้นมาบังความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปนะคะ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ อะไรที่มันปิดกั้นเราไว้มากจนเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดนะคะ ทัศนคตินะคะ อะไรบางอย่างที่มันเหมือนเป็นกรอบล้อมรอบคุณนะนะคะ ที่มันทำให้รู้สึกความสัมพันธ์นี้มันอึดอัดมากๆนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอะไร มันก็มันล้อมคุณไว้แล้วมันคุณทำอะไรขยับเขยื้อนในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แล้วคุณรู้สึกอึดอัดก็เช่นกันนะคะ ลองปลดปล่อยตัวเองออกมา นั่นก็คือทั้งหมดของชาวธาตุดินนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม subscribe และแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ติดต่อดูดวงด้านล่างนี้เลยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ